ออกล่าผ้าเก่าสวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์72เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปสับราว หาเสื้อที่มันเด็ดๆเหมือนเดิม ไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรเด็ดๆบ้าง วันนี้ผมอยากได้เสื้อวงที่แบบว่าลึกๆอ่ะ เสื้อวงที่มันไม่ค่อยแมสที่มันเฉพาะกลุ่มนะ ลองดูว่าผมจะหาได้หรือเปล่า แต่ว่าเสื้อวงอื่นๆผมก็เอานะ แล้ววันนี้อยากได้หมวกด้วยเดี๋ยววันแรกเดี๋ยวพาไปดูร้านหมวกก่อนแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปด้านในตลาดนะนี่ให้ดูบรรยากาศเลยแล้วกันนะครับ มีทุกอย่างนะ ตอนนี้เขาก็เพิ่งจะมาตั้งนะโซนนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านหมวกก่อน ผมอยากได้หมวกอีกสักอันนึง ไปดูกันว่ามันจะมีตัวโดนๆหรือเปล่า เพราะว่าอยากเปลี่ยนหมวกเหมือนกัน ผมขอไปรื้อหมวกก่อน นะ นี่80 บาท ไม่รู้จะมีตัวโดนหรือเปล่านะครับ นี่นะ อยากได้พวกหมวกพวกแบรนด์สเก็ตอะ อารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ Brixton อะ ไม่รู้มีหรือเปล่า ให้ดูกันนะครับเผื่อใครชอบนะไปละ80 บาทเอง ลองหาดีๆเผื่อจะมีของนะครับ มี Hurley ฮะ Hurley ไม่น่าเป็นลายสกอตเลยหมวกตะข่ายก็สวยเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะหาหมวกตะข่ายใส่บ้าง เมื่อก่อนผมมีหลายใบมากเลยตอนนี้ไม่มีละ ไปเรื่อยนะครับ NY หมวกไม่แพงนะครับเนี่ย Adidas นะเหมือนเดิมใครอยากได้ใบไหนก็ มาเอาเอง <laughs> Lot of people งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมได้ใบไหนเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ โอเค ตอนนี้ก็เดินออกมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่มีใบที่มันโดนๆเลย ไปเดี๋ยวพาจะเดินไป ข้ามอีกฝั่งนะครับ ที่เป็นเสื้อผ้าเนาะ เหมือนเดิมสเต็ปร้านเรานะฮะซื้อของแพงไม่ค่อยเป็น ของพวกเราเน้นของถูกนะฮะราคาประหยัด ออกมาซอยไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดินมาผิดซอย มาเดี๋ยวข้ามไป หาร้านเสื้อ วันนี้ก็บรรยากาศถือว่าดีนะครับไม่มีแดด แล้วก็ตอนเช้ามีลมหนาวนิดๆนะ ผมว่าหนาวที่สุดแล้วแหละในกรุงเทพน่าจะประมาณนี้ไม่น่าหนาวไปกว่านี้ นะโอเคเดี๋ยวข้ามฝั่งมาฝั่งนี้แล้วกัน ไปดูเสื้อผ้ากันนะครับเดี๋ยวมีอะไรเจ๋งๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับไป โอเคเดี๋ยวพาไปดูร้านนี้น่าสนใจ60 บาท2ตัว100นี่ ไปเดี๋ยวพาไปลุยครับมีหลายราวเลย ดูซิว่าเราจะโดนหรือเปล่า โอ้ผ้าโคตรสวย คอดีไม่รู้ว่าเปลี่ยนสีเปล่าตัวเนี้ย เหมือนเสื้อเปลี่ยนสีเลย แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ผ่านก่อน ไปดูแล้ว ดูเราด้านในกัน โทษนะครับ60 บาท2ตัว100ผ้าดำล้วนมันลุ้นกัน จะได้อะไรหรือเปล่าตัวนี้ Hard Knock School of Hard Knock หรือเปล่าวะ อ๋อ School of Hard Knock นะครับแต่ตรงนี้จะเป็นรุ่นใหม่ <coughs> ดูนะครับเราจะได้อะไรหรือเปล่าแบบเด็ดๆ แบบหาวงแบบนอกกระแสแบบลึกๆอะ ผมว่าผมได้ละ นี่ตัวนี้ มีใครรู้บ้างว่าคือเสื้ออะไร นี่ตัวนี้เป็นสตีฟ อากิ ครับนี่เลยสายดีเจ ลึกจัดลึกจัด ขายพวกดีเจยังไงก็ได้นะฮะตัวนี้นะจัดไปสตีฟ อากิ นะครับหนึ่งตัวสตีฟ อากิ สายดีเจ ลุยต่อ ลุยต่อ มาแล้วมาแล้วหนึ่งแต้ม เปิดด้วยวงตัวต่อไปมันต้องเป็นวงนะฮะอย่างที่บอกวันนี้ผมจะมาหาแบบเสื้อวงแบบว่า แบบสายลึกๆอ่ะ นะเราจะไม่เอาวงแมสนี่สตีฟ อากิก็ถือว่าลึกนะ นี่นิวยอร์ก แต่สายที่เป็นดีเจอ่ะรู้อยู่แล้ว ไม่มีใครไม่รู้จักสตีฟ อาโอกิ สาย EDM นะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ Breaking Bad นี่ถ้าใครสายซีรีส์นะ จัดได้ แสงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ Black Panther ตอนนี้เราได้มาหนึ่งตัวนะครับ เป็น Steve Aoki นะครับ นี่เลย เดี๋ยวคิดตังค์เดี๋ยวพาไปร้านต่อไปครับ โอเค ดูราวนี้ เราได้มาหนึ่งตัวนะครับ เป็น Steve Aoki นี่มาดูราว50 บาทบ้าง ดูจะมีเสื้อวงหรือเปล่านะต้องวงแบบ ต้องไม่แมสอะ <laughs> โอเคลายนี้ยังปั่น โหลายนี้ยังปั่น Run DMC นะฮะ นี่ Run DMZ เกาหลีเหนือ ที่อะไรโคตรปั่น <laughs> ไปต่อ ไปต่อ นี่ Mentos ทำร่วมกับH&M แต่สกรีนมันเหนียวไงไม่ชอบ ไปต่อไปหาเสื้อวงกัน วันนี้ขอเป็นเสื้อวงอย่างเดียวนะครับ นี่ถือว่าอุ่นใจแล้ว ได้มาแล้วหนึ่งตัว ไปเรื่อยฮะ เฮ้ย มัน BTS หรือเปล่าเนี่ย
Wow.
นี่ Big Hit Entertainment โอ้ ใช่เลย เฮ้ยแขนยาว ไปเกาหลีนะครับเนี่ย ได้ดีด้วย ผมเอา อ่ะ ใครแบบติ่งเกาหลี มาจัดที่ผมได้นะ BTS นะ จัดไป BTS ครับ แขนยาวเสื้อทัวร์จัดไป ลายเสือก็สวย มาแล้วฮะ BTS หนึ่งตัว <laughs> Adidas ไปดูไปเรื่อยๆนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงเนาะ ผมจะพยายามพูดใกล้ๆแล้วกันนะครับ ไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ นี่ Rolling Stone แต่เราไม่เอาอ่ะ มันแมส Nope. <laughs> เราไม่เอาวงแมสนะฮะ Oh my god City and Color โอ้แต่เสียงเดียวตัวแม่งเล็กจัด ตัวอย่างเล็กเลย เอาดีป่ะวะเนี่ย นึกถึงเพื่อนผมเลย เพื่อนผมใส่ไม่ได้แน่นอน แต่ น่าจะให้ลูกมันใส่ได้อะ นี่ตัวนี้ผมจะไปขายเพื่อนผม City and Color ครับ จัดตัวนี้ไปหนึ่งตัวแล้วกัน จัดไป City and Color เป็น side project ของ มือกีตาร์วง Alex is on Fire นะครับ วงสายพวก post hardcore นะ จัดไปตัวนี้ แต่เสื้อบางตัวมันก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรจริงๆเลยไม่ใช่ <laughs> ใครที่อยากได้ตัวไหนก็สั่งผมไว้ก็ได้นะครับ อยากให้หาสายไหน นะครับเดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ East Ernie Ball อะ สภาพ drop ไปนิดนึง Ernie Ball เป็นสายกีตาร์นะฮะ แต่ผม ไม่ค่อยถูกกับสายกีตาร์ยี่ห้อนี้ ผมใช้ D'Addario <laughs> นอกเรื่องแล้ว ไปดูสักราวใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่พวกมิกกี้ โอ้ เสื้อดีนะครับเนี่ย ถ้าใครอยากได้ตัวไหนก็ตามมาเอาเอง วิทนีย์ฮูสตัน นะครับ เว้ยลายกลางอกสวยอะเนี่ย แต่ผมเอาไว้ก่อน ผมยังไม่เอา เดี๋ยวไปร้านอื่นต่อนะครับ วันนี้ผมได้เป็น BTS นะครับ แล้วก็ City and Color นะครับ เดี๋ยวไปคิดตังค์เดี๋ยวไปร้านต่อไปครับ จัดไป ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะ ข้ามไปอีกฝั่งเนาะ นะครับ มันจะมีร้านเฮีย ชื่อร้านเฮียอะไรเฮียเมาหรืออะไรอย่าง เดี๋ยวพาไปร้านเฮียเมา นะครับ มันจะเป็นเสื้อผ้าพวกราคา 50 บาทอะราคาแบบดีๆ โอเค ตอนนี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ เสื้อวงแบบลึกๆ ลึกชิบหาย เดี๋ยวกำลังเดินข้ามไปอีกฝั่งนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ ไปดูราว 50 กันต่อ นี่ผมเจอแล้ว น่าสนใจ เลย ไปยาวๆนะครับ นี่ Hard Rock Cafe สภาพดีนะครับเนี่ย แต่อันนี้แตกไปหน่อย ไปหาเสื้อวงเท่านั้นนะครับวันนี้ <coughs> นึกว่าดราก้อนบอลแซด ไม่ใช่นะ ไปต่อ อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งแล้วนะ <laughs> ได้แล้วนะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายข้างในแสงมันอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ต้อง ขออภัยจริงๆสับไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ไปดูอีกสักราว 50 ป่ะเนี่ย นี่ Guns N' Roses ครับ เราไม่เอาวงแมสฮะ ไม่เอา ไป ดูเองนะครับใครอยากได้ตัวไหนก็ดูเองนะ อันนี้ก็จะเฟดๆหน่อยนะฮะ น่าจะ50 บาทนะ ยังไม่โดนอ่ะมันยังไม่โดนนะวันนี้เราจะหาวงที่แบบว่า ไม่แมสอ่ะ <laughs> แบบว่าขายออกยากๆ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไป ร้านต่อไปฮะ50นี่ก็จะเป็นพวกงานเก่า นี่สาย Illuminati ตัวนี้เป็นผ้าโพลี White the Hoose ดูไปเรื่อยๆฮะดูไปเรื่อยๆดูด้วยกัน ดูไปพร้อมกัน วงควีนครับวงควีนโอ้แต่เสียดายเล็กไปหน่อย We Will Rock You วงควีน ไปผ่าน นี่งานไทยฮะงานไทย Rolling Stone แมสไม่เอา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้ยโดนัทมีสายแมว นะดูอีกราวนึง ดูอีกราวนึง เฮ้ยอันนี้สวยนะครับเป็นลายพวกโอสคูลแทททูนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อย สายปลาโอ้ ACDC ครับแมสไม่เอา S Pro Shop ไซส์ L ใส่ไม่ได้ ครับไม่งั้นก็ให้เพื่อนไปแล้ว ฝากเธอไม่ใช่นะ สายปืนนะฮะ Smith and Wesson Ferrari ไอ้นี่น่าจะการ์ตูนญี่ปุ่นอะไม่รู้จัก ไปต่อ อันนี้ซันตาครูซ ไอ้นี่น่าเป็นเสื้อพวกนักบอลนะ อะไรไม่รู้อะมาดูเองถ้าใครอยากได้ โอเคหมดแล้วเดี๋ยวพาไปร้านต่อไปครับยังไม่มีตัวโดนนะ โอเคตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกนะครับเดี๋ยวพามาดูร้านเฮียเมาเจพร เฮ้ยมันมีเสื้อหลายแบบเลยทั้งพวกเสื้อแขนยาวเสื้ออะไรพวกนี้ อุ้ยคนเยอะมาก เฮ้ยสับราวผ้าขาวก่อนราว50 บาท ดูกันว่าจะมีของดีหรือเปล่าจากร้าน เฮียเมา โอ้อันนี้สวยนะเนี่ย ดูเรื่อยๆนะฮะ อาจจะมีวงผ้าขาวก็ได้นะ นี่ ไปลุ้นพร้อมกันยาวๆ Endless Summer นี่งานกระสอบญี่ปุ่นเหรอวะ ผ้าเหมือนกระสอบญี่ปุ่นเลย นี่ลายสวยๆเพียบ เหมือนเดิมนะครับใครอยากได้ก็ตามมาเอาเอง ดูว่าผมจะได้อะไรหรือเปล่า ขอแบบเป็นวงแบบนอกกระแสแบบลึกๆอ่ะ <laughs> เอาแบบไม่แมส วันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ นี่ ถึงวงมันไม่แมสก็จริงนะครับแต่ผม มีลูกค้านะ แต่มันจะเอาไม่เอาอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เอาไว้ก่อน เฮ้ยเนี่ยผ้าดีผ้าดี อันนี้ไข่วะเนี่ย ผมหลุดตัวไหนไปก็บอกได้นะครับบางทีแบบดูไม่ทันนะ เมื่อ EP ไหนไม่รู้เคยหลุด Supreme อะ Supreme X Jordan นี่แหละร้านนี้แหละนะครับมีคนบอกในคลิป โห <laughs> โคตรเสียดาย ไปดูไปเรื่อย ตัวละ50 บาทนะครับ2ตัว100นี่ผมว่าเสื้อที่มันต้องราคานี้ <laughs> แต่มันจะเสียเวลาหาหน่อยนะครับส่วนใครที่อยากมาซื้อก็ไปซื้อร้านที่เขาเลือกไว้เลยก็ได้ แบบตรงสาย เขาเลือกไว้เลยจะได้ไม่ต้องรื้อผมเนี่ยมันสายชอบรื้อไง ได้ไม่ได้มันอีกเรื่อง นิวยอร์ก Element ถ้าได้มาก็เหมือนกับกำไรครับ เนี่ยมันก็สนุกแล้วที่ได้สับ ถึงจะไม่มีของก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็ได้ดูได้จับผ้าเรื่อยๆ บิกกี้ผ้าขาวตัวนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ย ใช้ดีด้วยแต่ต้องเอาไปแช่ก่อน นะยังไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่ผมจะเอาไว้ก่อน อ้าวเฮียเชี่ยเฮียตรงสาย โอ้ The Chat นะครับเป็นวงดนตรีที่เท่วงหนึ่งรู้สึกจะเป็นวงออสเตรเลียมั้งนะ เชี่ยมาไงวะเนี่ย ไซส์ L ด้วย The Chats จัดไปตัวนี้ ได้มาหนึ่งตัวนะครับ The Chats นะไปลองฟังเพลงดูไปตัวนี้โหตรงสาย ร้านเฮียเมาแจกโชคแล้วไปต่อไปต่อ โอ้ชอบว่ะมาได้ไงไม่รู้เนี่ย นี่ชาละวัน ไปฮะไปลุยที่อัมโบ งานป้ายฮะ ไปเดี๋ยวผมได้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับโอเค โอเคครับร้านนี้เราได้2ตัวนะครับเป็น The Chats นี่ร้านเฮียเหมาเจ๊พรแล้วก็ผมมาหยิบตัวนี้ได้นี่อยู่ต้นราวเลย ไม่ใช่เสื้ออะไรหรอกมั้งไม่ใช่ไม่น่าใช่เสื้อวงแต่ลายมันสวยครับ ผมชอบอะไรที่มันเป็นแบบ old school tattoo อ่ะ นี่เลย จัดไป2ตัวโอเคสำหรับร้านเฮียเมา <laughs> จัดไปครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ เราได้เสื้อมาหลายตัวเลยทีเดียวถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับ EP นี้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเอาให้ดูว่าวันนี้ที่เราไปล่ามาเราได้อะไรบ้างจากตลาดปัฐวิกรณ์ครับโอเคเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับเจอกัน โอเคครับกลับมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับว่าที่เราไปล่าที่ปัฐวิกรณ์เนี่ยเราได้อะไรกันบ้างวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราไปล่าเสื้อวงที่มันแบบว่าไม่ค่อยอยู่ในกระแสเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่ใช่วงไม่ดังนะครับมันดังนะครับสำหรับคนที่ตรงสายนะโอเคไปดูกันว่าเราได้อะไรบ้างตัวที่หนึ่งครับนี่เลยตัวที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่เป็นลายง่ายๆแบบเนี้ยตัวนี้เป็น Steve Aoki ครับเป็น DJ นะครับสาย EDM นะต้องเป็นที่รู้จักอ่ะ DJ ค่อนข้างดังแล้วก็เท่นะครับเป็นน่าจะลูกครึ่งญี่ปุ่นนะน่าจะออกแนวญี่ปุ่น Steve Aoki นะครับแต่มันอาจจะเป็นเสื้อที่ ทำร่วมกับอะไรผมไม่แน่ใจนะแต่รูปเนี้ยมันเป็น Steve Aoki แน่นอนก็เลยหยิบมานะฮะเผื่อใครตรงสายนะสาย DJ เนี่ยต้องจัดได้นะครับ แจมร้านที่ 2 เราก็ได้มา 2 ตัวครับ เป็นตัวนี้นี่เลยเป็นแขนยาวคู่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ BTS Big Hit Entertainment นี่สัญลักษณ์แบบนี้ครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะตัวนี้เป็นวงเกาหลีนะฮะสาวๆน่าจะชอบนะครับ นี่เลย BTS ของแท้นะครับลิขสิทธิ์ของจากค่ายเขาเลยนี่สวยมากแขนยาว ถามว่าผมหยิบมาทำไมวะ เออ นั่นดิ <laughs> นะผมคิดว่าแฟนเพลงที่เป็นสาวกเกาหลีนะครับ เขาก็น่าจะชอบกันนะ BTS นี่เลย ใครอยากได้ก็ตามไปใน IG นะ เดี๋ยวเอาไปลงขายใน IG แจมครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็น City and Color ครับนะครับ เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับ เป็น side project ของ Alex is on Fire นะครับ ซึ่งผมชอบเหมือนกันวงนี้นะผมชอบทั้ง Alex is on Fire แล้วก็ City and Color The Last Scream นะครับมือกีตาร์เป็นโปรเจกต์เดี่ยวของเขานะ แต่ตัวนี้โหเสียดายมันเป็นไซส์เล็ก เป็นไซส์ S นะฮะโหถ้าเป็น XL นี่ผมเก็บไว้ใส่เองแน่นอน นี่ผมจะเอาไปป้ายยาเพื่อนของผมนะฮะ เพราะว่าเขามีลูกนะ เอาให้ลูกมันใส่ <laughs> ขายพ่อมันแต่ให้ลูกมันใส่นะครับ นี่ City and Color นะครับ แจมนะครับ ลองไปฟังเพลงดูนะเผื่อใครชอบนะครับ แล้วก็ร้านสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมชอบมากเลย ไม่คิดว่าจะเจอนะฮะ The Chats นะครับ เป็นวงจากออสเตรเลียนะครับ วง 3 ชิ้น ออกแนวพังๆหน่อยนะฮะ พังจากออสเตรเลีย แต่ sound มันจะแบบว่าวินเทจวินเทจหน่อยนะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่มิวสิกวิดีโอเท่มากนะลองไปฟังดูนะครับ The Chats นี่เลย ไม่คิดว่าจะเจอนะฮะวงจากออสเตรเลียนี่เพลงดีเพลงดี แล้วก็นอกกระแส <laughs> คนฟังน้อยต้องคนฟังเฉพาะกลุ่มนะครับ นี่นะ The Chats นะครับ ตัวนี้แจมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้เป็นเสื้อวงอะไรหรอกนะครับ แต่ผมชอบลายก็เลยหยิบมา นี่มันจะออกแนวพวกลายแบบ old school tattoo นะครับ นี่ก็เลยลองหยิบมา เป็นเสื้อใส่ธรรมดานะครับ แถมมาด้วย สวย ตอนนี้เราก็ล่ามาได้ทั้งหมดนี่เลยนะครับ 5 ตัวนะครับจากตลาดปัฐวิกรณ์ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝาก IG KOY store_shop แล้วก็เพจออกล่าผ้าเก่า แล้วก็ Subscribe YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ EP หน้า ผมจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามรับชมครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ ไปแล้ว